안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะกลับมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมีการอัปเดตออกมาแล้ว เกี่ยวกับเรื่องราวของ Rolling Stone Korea นะครับที่มีการออกมาพูดถึง blackpink สมาชิกแต่ละคนใน blackpink นะครับผ่านทางนิตยสาร Rolling Stone Korea นั่นเอง ซึ่งการพูดถึงหรือว่าการเขียนถึงสมาชิกจาก blackpink จากนิตยสารครั้งนี้นะครับก็ทำออกเป็นประเด็นที่หลายๆคนนั้นเนี่ยเกิดความไม่พอใจนะครับแล้วก็เรียกร้องการอยากให้ทางนิตยสาร Rolling Stone Korea ออกมาขอโทษทางสมาชิกจาก blackpink ไม่ว่าจะเป็น jisoo Lisa Rose นะครับรวมไปถึง Jennie ด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่มีแฟนๆนะครับหรือว่าเหล่า Blink เนี่ยเรียกได้ว่าทั่วโลกเลย ออกมาเรียกร้องให้ทางนิตยสาร Rolling Stone นั้นออกมาขอโทษนะครับในตอนนี้เนี่ยทางนิตยสารนั้นรับรู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ออกมาอัพ IG Story นะครับเพื่อแถลงการแล้วก็ขอโทษไปยังแฟนคลับรวมถึงสาวๆ blackpink กันเราด้วย ซึ่งข้อความจาก Rolling Stone นะครับที่อัพลงใน Story IG เนี่ยก็ได้มีการบอกเอาไว้ประมาณว่าสวัสดีทุกคนนี่คือ Rolling Stone Korea พวกเรานั้นได้รับรู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว feedback ต่างๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทางนิตยสารนั้นได้ปล่อยออกไป ทาง Rolling Stone นะครับได้บอกว่าการเขียนคอลัมน์ถึง blackpink นั้น พวกเขานั้นอาจจะเลือกใช้คำที่ผิดไปในการเขียนข้อความต่างๆ ไปยังสมาชิก blackpink แต่ละคนทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้นมาหลังจากที่มีการปล่อยคอลัมน์นี้ออกไปนะครับในตอนนี้เนี่ยทาง Rolling Stone Korea แล้วก็นักเขียนเนี่ยได้รับรู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ทราบถึงความไม่พอใจจากแฟนๆแล้ว ดังนั้นเนี่ยทางนิตยสารก็จะได้มีการ modify คอลัมน์นี้ใหม่นะครับมีการปรับปรุงแก้ไขการเขียนคอลัมน์นี้ขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะปล่อยออกมาใหม่นะครับในอาทิตย์ต่อไป พร้อมกับออกมาขอโทษแบบ apologize เลยนะครับให้กับสมาชิกจาก blackpink ไม่ว่าจะเป็น jisoo Lisa Rose แล้วก็ Jennie นะครับสมาชิกทั้ง 4 คนจาก blackpink นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังบอกด้วยนะครับว่าหวังว่าทุกคนนั้นจะให้อภัยพวกเขา ซึ่งการออกมาขอโทษในครั้งนี้จาก Rolling Stone Korea นะครับก็มีการอัพ IG Story ผ่านทาง Account หลักของทาง Rolling Stone Korea นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ทาง Rolling Stone Korea เนี่ยออกมาแถลงการขอโทษนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็นำเรื่องราวนี้มาพูดคุยกันต่อ บางส่วนนะครับก็เข้าใจแล้วก็โอเคกับเรื่องราวนี้ แล้วก็ยอมรับได้กับคำขอโทษแบบ apologize จากนิตยสารนะครับ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็บอกว่าการออกมาขอโทษนั้น เป็นการขอโทษที่ไม่ค่อยจะดีเลยสักเท่าไหร่ เพราะว่าออกมาขอโทษอย่างไม่เป็นทางการมากนัก ซึ่งการขอโทษนี้นะครับเป็นการอัพลงใน IG Story เพียงแค่ 24 ชั่วโมงเนี่ยก็จะหายไปจาก IG แล้ว ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนก็เลยอยากให้ทางนิตยสารออกมาขอโทษ เป็นการโพสต์ลงในหน้า IG หลักนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันต่อไปไม่ได้เพียงแค่ 24 ชั่วโมงแรกเท่านั้น แต่ว่าสามารถกลับมาย้อนดูได้ รวมไปถึงอยากให้ทางนิตยสารเนี่ยออกมาขอโทษแบบเป็นทางการมากกว่านี้ เพราะว่าในตอนนี้นั้นเนี่ยความเสียหายมันค่อนข้างเป็นวงกว้างนะครับ กระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของทั้งแฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นในเกาหลีแล้วก็ทั่วโลก รวมไปถึงเรื่องราวนี้เนี่ยอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจไปยังสมาชิกจาก blackpink ทั้ง 4 คนเลยก็ได้ รวมไปถึงการขอโทษนะครับแฟนคลับเนี่ยก็อยากให้ทางนิตยสารนั้นเอ่ยชื่อสมาชิกจาก blackpink แต่ละคนนะครับเพราะว่าในการเขียนในตอนนั้นเนี่ยที่เป็นปัญหานักเขียนนะครับก็ได้มีการเอ่ยชื่อสมาชิกจาก blackpink เรียกได้ว่าอธิบายเรียงคนไปเลยเรียงตั้งแต่ jisoo Jennie Rose แล้วก็ Lisa นะครับแต่ว่าในการขอโทษนั้นเนี่ยไม่ได้มีการเอ่ยชื่อเลยว่าขอโทษ jisoo ในส่วนไหนขอโทษ lisa ยังไงบ้างขอโทษ rose ยังไงบ้างขอโทษ Jennie ยังไงบ้างแล้วก็ขอโทษวง blackpink ยังไงบ้างนะครับแฟนคลับเนี่ยก็เลยอยากให้ทาง Rolling Stone แล้วก็นักเขียนนั้นออกมาขอโทษอีกครั้งพร้อมกับเอ่ยชื่อสมาชิกจาก blackpink แต่ละคนเลยว่าขอโทษใครในส่วนไหนยังไงบ้างให้มันละเอียดกว่านี้แล้วก็เป็นทางการมากกว่านี้นะครับในตอนนี้นะครับทางนิตยสารเนี่ยก็รับรู้ถึง feedback ต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วหลังจากที่มีการปล่อยคอลัมน์นี้ออกไปและก็ดูเหมือนว่า feedback นั้นจะค่อนข้างเป็น feedback ที่ลบเลยนะครับเพราะว่าแฟนๆเนี่ยไม่พอใจกันเป็นอย่างมากทั้งการเลือกใช้คำศัพท์การใช้การเขียนนะครับที่เป็นอะไรที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยรู้สึกไม่พอใจแล้วก็รู้สึกกระทบกระเทือนจิตใจมากๆแล้วก็เป็นห่วงสาวๆกันมากๆนะครับถึงขั้นต้องออกมาปกป้องกันทั่วโลกขนาดนี้และในตอนนี้เนี่ยแฟนคลับก็อยากให้ทางนิตยสารเนี่ยออกมาขอโทษแบบเป็นทางการมากกว่านี้พร้อมกับระบุชื่อสมาชิกแต่ละคนมาว่าให้ขอโทษในเรื่องใดบ้างนะครับยังไงก็ต้องมารอดูกันว่าหลังจากที่ feedback จากของแฟนคลับเนี่ยออกมาในตอนนี้แล้วเนี่ยทางนิตยสารนั้นจะออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้งพร้อมกับเอ่ยชื่อสมาชิกจาก blackpink แต่ละคนหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการขอโทษครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแฟนๆก็ยังบอกกันด้วยนะครับว่ายอดขายของนิตยสาร Rolling Stone Korea เนี่ยจะต้องลดน้อยลงอย่างแน่นอนเพราะว่าในตอนนี้แฟนคลับจากที่รอคอยที่จะซื้อเนี่ยก็แทบจะไม่อยากซื้อแล้วเพราะว่าการเขียนนั้นไม่โอเคมากๆเลยจริงๆนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับของ blackpink แล้วก็ติดตามเรื่องราวนี้กันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยรู้สึกดีรู้สึกโอเคกับการออกมาขอโทษครั้งนี้ของทางนิตยสาร Rolling Stone Korea ผ่านทาง IG Story Account หลักของทางนิตยสารหรือเปล่าหรือว่าอยากต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อมก K-pop นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราและก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับสี่สาว blackpink กันด้วยนะครับมา support blackpink กันเยอะๆมามอบความรักให้กับ blackpink กันเยอะๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ง่ายเลยจริงๆดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ใครเนี่ยด้อยค่าศิลปินที่เรารักกันนะครับไม่ว่าจะเป็น blackpink หรือว่าศิลปินวงอื่นๆก็ตามมา support เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับกดไลค์กันคนละ1ไลค์กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง